ระบบ Immersion Cooling รุ่นใหม่ Cobalt จาก BAC กำลังพลิกโฉมตลาด ช่วยรองรับการประมวลผลความหนาแน่นสูงของ Data Center ยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการผสานถัง Immersion Cooling ที่จดสิทธิบัตรของ BAC เข้ากับเทคโนโลยี Cortex และชุดคูลเลอร์แบบ Evaporative, Adiabatic, Hybrid หรือ Dry ทำให้ระบบสามารถระบายความร้อนได้ทั้งแบบมีหรือไม่มีชิลเลอร์ Air Handler หรือสารทำความเย็น ถังของ BAC ออกแบบแบบไร้จุดรั่ว ไม่มีการเจาะส่วนใดใต้ระดับของเหลว เพิ่มความเชื่อถือได้สูงสุด ลดงานบำรุงรักษา และลดต้นทุนการใช้งานอย่างมีนัยสำคัญ ในฐานะผู้ผลิตรายชั้นนำในตลาด Immersion Cooling ที่มีทั้งโซลูชันแบบ Indoor และ Outdoor BAC จึงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมยกระดับประสิทธิภาพและความเสถียรของ Data Center ได้เป็นอย่างดี คูลเลอร์แต่ละประเภทให้สมดุลที่แตกต่างกันระหว่าง PUE และ WUE ทำให้สามารถเลือกให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้านความยั่งยืนของแต่ละไซต์ ภายใน Data Center เซิร์ฟเวอร์จะถูกแช่ทั้งหมดลงในถังที่บรรจุของเหลวไดอิเล็กทริก เมื่อเซิร์ฟเวอร์ทำงาน ของเหลวจะดูดซับความร้อนและพามันออกไปจากอุปกรณ์ เทคโนโลยีแผ่นแลกเปลี่ยนความร้อนภายในถังที่จดสิทธิบัตรของเรา จะวนเวียนน้ำเย็นผ่านคอยล์และเพลท เพื่อรับความร้อนจากของเหลวไดอิเล็กทริก โดยไม่ให้ของเหลวทั้งสองผสมกัน น้ำที่ถูกทำให้ร้อนจะถูกปั๊มออกไปยังคูลเลอร์ภายนอกเพื่อระบายความร้อนสู่บรรยากาศ จากนั้นน้ำที่ถูกทำให้เย็นลงจะถูกส่งกลับเข้าไปยังเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน เพื่อรับความร้อนจากถังอีกครั้ง กระบวนการนี้ใช้พลังงานน้อยลงสูงสุดถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับระบบดั้งเดิม ด้วยความต้องการด้าน AI Machine Learning และ Cloud ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เซิร์ฟเวอร์จะยิ่งเร็วขึ้นและสร้างความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ระบบ Cobalt Immersion Cooling ของ BAC ที่ผสาน Immersion Cooling เข้ากับตัวเลือกคูลเลอร์ภายนอกหลากหลายรูปแบบ จึงเป็นโซลูชันที่มีประสิทธิภาพ ติดตั้งง่าย ดูแลรักษาสะดวก เหมาะสำหรับ Data Center ทั้งในวันนี้และอนาคต